สวัสดีค่ะทุกคน และตอนนี้เราอยู่กันที่งานเจเยาวราชนะคะ นี่เลยค่ะมาร้านแรกเลยนะคะ ร้านนี้เป็นร้านตุ๊บตับเหล่าแปะนั่นเองนะคะ ตรงนี้จะสาขา2นะคะ สาขาแรกอยู่ที่ตลาดน้อยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เป็นแบะแซผสมน้ำนะคะ เคี่ยวกันจนได้ที่นะคะ แล้วก็ใส่ถั่วลงไป แล้วก็นำมาใส่ถาดค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็พักไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เกลี่ยตามนี้ก่อน พักไว้สักครู่หนึ่ง พอได้เวลาแล้วได้ที่แล้วนะคะ ก็นำไปสู่ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ และอันนี้ก็คือตัวช่วยนะคะ <laughs> พัดลมนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปก็คือมาเกลี่ยมาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำอะไรต่อนะ เราไปชมกันต่อเลยค่ะ แล้วก็เข้าสู่วิธีสำคัญแล้วค่ะ ตุบตับตุบตับที่ได้ยินแบบนี้นี่เองนะคะ โอ้โห แบบนี้นี่เอง ทำไปรอบแรกแล้วนะคะ แล้วก็นำมาพับแบบนี้มาอีกทีนึง แล้วก็ตุบตับอีกทีนึงนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ น่าจะประมาณสัก 2-3 รอบนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือนำมารีดนะคะ รีดออกมาให้ยาวๆเลยนะคะ แล้วก็นำถั่วที่บดละเอียดมากๆแล้วนะคะ มาใส่เป็นไส้ตรงกลางนั่นเองนะคะ แล้วก็จับม้วนนะคะ ให้ได้รูปนะคะ แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการหั่นแล้วค่ะ ร้านนี้คิวยาวมากเลยนะคะ เขาบอก แต่จังหวะที่เราไปนะคะ เป็นจังหวะที่ดีมาก แล้วดูขั้นตอนวิธีการทำต่างๆนะคะ โอ้โห กว่าจะออกมาเป็นตุ๊บตับให้เราทานนะคะ มีขั้นตอนหลายอย่างเหมือนกันนะ ดูวิธีการทำเพลินเลยค่ะ แล้วก็นำที่หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ มาห่อไว้เป็นห่อๆแบบนี้นะคะ เพื่อเตรียมวางขายได้แล้วค่ะ
ห่อละ10
เราสั่งมา2ห่อนะคะ แล้วก็มีแบบนี้ด้วยค่ะ ตอนที่เขายังไม่ได้ทุบให้เป็นตุ๊บตับนะคะ
อร่อยคนละแบบอะค่ะ
มาลองอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ สั่งแกงเขียวหวานมาถุงนึงค่ะ ราคา 60 บาทนะคะ ทุกอย่าง 60 บาทเลยค่ะเจ้านี้ แล้วก็สั่งขนมจีนน้ำยาด้วยค่ะ ชุดนึงก็ 60 บาทเหมือนกันค่ะ ถัดมาร้านข้างๆนะคะ ก็เห็นมีขายก๋วยเตี๋ยวหลอดกับจุ๋ยกล้วยด้วยค่ะ แล้วก็มีอื่นๆอีกด้วยนะคะ อันนี้เราสั่งก๋วยเตี๋ยวหลอดไปชุดนึงแล้วค่ะ แล้วก็เราเห็นจุ๋ยกล้วยเขาน่าทานดีค่ะ มีเห็ดเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยจัดมาชุดหนึ่งด้วยค่ะ มาถึงน้ำนมข้าวโพดแล้วค่ะ อันนี้ชอบมากเลยนะคะ อร่อยเลยค่ะ เดินต่อมาก็มาสะดุดที่ร้านนี้ค่ะ ด้วยมองเมนูแล้วนะคะ โอ๊ย อันนี้สะดุดมากเลย โหงวก๊วยค่ะ เอ๊ะ แล้วพอสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่งไปเห็นป้ายร้านค่ะ เป็นของฮั่วเซ่งฮงนี่เองนะคะ <laughs> โอ้ยดีงามค่ะ ร้านนี้ก็คือเป็นเห็ดนะคะ เห็ดเหมือนของจริงมากเลยนะคะ แต่ข้างในเนี่ยนะคะ เป็นไส้ผักค่ะ ข้างในเป็นไส้ผักนะคะ แล้วก็ที่ใส่อยู่ในกล่องอยู่นั้นแล้ว ก็จะเป็นไส้ช็อกโกแลตด้วยนะคะ แต่เราสั่งไส้ผักค่ะ กลับไปทานนะคะ วันนี้เราก็สั่งโหงวก๊วยแล้วก็มีเห็ดนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ก็สั่งเป็นเต้าหู้ไปด้วยอีกถุงนึงนะคะ มาชมเห็ดกันค่ะ โอ้โห เหมือนจริงมาก สวยเลยล่ะค่ะ นี่ลายนะคะ โอ้โห คือเป็นแป้งนะคะ แต่ดูลายสิ ลายเห็ดนี่คือ เดี๋ยวต้องชิมนะคะว่ายังไง ตรงลายเนี่ยค่ะ คงเป็นช็อกโกแลต ใช่ชัวร์เลยค่ะ ใช่ค่ะ ช็อกโกแลตโรยนะคะ ให้เป็นลายเห็ดหอมแบบนี้นะคะ ข้างในนี้ก็คือไส้ผักค่ะ ไส้ผัก ผัดกับเห็ดด้วยนะคะ หน่อยนึง แล้ววันต่อมานะคะ เราก็ติดใจร้านนี้ค่ะ เราก็ไปใหม่ค่ะ นี่ คราวนี้เราก็สั่งอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร แฮกขึ้นเหรอ เอ๊ะ หรือเรียกว่าอะไร คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ <laughs> ลืมไปแล้ว อันนี้ก็โอเคค่ะ แต่เราชอบโหงวก๊วยมากค่ะ <laughs> สะดุดตามากอันนั้น ราคาก็พอๆกับร้านอื่นเลยค่ะ ร้านถัดมาคือปาท่องโก๋นั่นเองค่ะ เล็งมาหลายวันแล้วนะคะ ร้านนี้เราสั่งชุด4ไปค่ะ ก็จะได้ปาท่องโก๋แบบเกลียวแบบนี้มา2เส้นนะคะ แล้วก็สังขยามา2กระปุก ซึ่งตอนแรกก็เอาสังขยาละค่ะ2กระปุก แต่เราก็เปลี่ยนใจอยากได้เป็นสีเนื้อเราเข้าใจว่าเป็นอีกสังขยาเนื้อค่ะ แต่ไม่ใช่พอมาชิมแล้วมันเป็นชาไทยนั่นเองค่ะ แล้ววันถัดมานะคะ เราก็กลับมาร้านนี้อีกแล้วค่ะ ร้านของฮั่วเซ่งฮงนั่นเองนะคะ อันนี้คือลาบเต้าหู้ค่ะ อร่อยมาก เด็ดค่ะร้านนี้ แล้วก็เมื่อกี้เราก็สั่งกระเพาะปลานะคะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ เยื่อไผ่กระเพาะปลาเมื่อกี้นะคะ มาต่อกันที่ร้านขนมเซาปิ่งนะคะ เซาปิ่งอันนี้วันนี้เราสั่งเป็นไส้งาดำค่ะ 1ชิ้น แล้วก็ไส้ถั่วแดง 1ชิ้นนะคะ น่าทานจังเลยค่ะ แล้วก็ร้านนี้นะคะ วันนี้เราลองสั่งหมั่นโถลูกเกดค่ะ ชิ้นละ15บาท สั่งมา2ชิ้นนะคะ พอกลับมาทานนะคะ แป้งนุ่มอร่อยมากเลยค่ะ แล้ววันถัดมานะคะ เราก็กลับมาร้านนี้อีกแล้วค่ะ ร้านฮั่วเซ่งฮงนะคะ วันนี้เขามีเมนูมะเขือยาวด้วยนะคะ ผัดมะเขือยาวกับโหงวก๊วยเหมือนเดิมนะคะ ติดใจอร่อยมาก วันนี้เราให้ราดข้าวเลยนะคะ และเราก็แวะก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ อีกร้านหนึ่งนะคะ แล้วก็แวะซื้อเฉาก๊วยค่ะ น้ำเฉาก๊วยแก้วละ20บาทนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ซื้ออีกอย่างหนึ่งค่ะ ซื้ออีกแก้วหนึ่งเป็นอะไรนะ อ๋อ เต้าทึงค่ะ เขาเรียกว่าเต้าทึงนะคะ อันนี้คือเฉาก๊วย แก้วละ20บาทแก้วหนึ่ง เขาก็จะใส่เส้นให้เรานะคะ แบบนี้แล้วก็มาถึงเต้าทึงแล้วค่ะ เต้าทึงนี้ก็สั่งไปอีก1แก้วนะคะ ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ ก็จะมีเฉาก๊วย มีสมหวัง มีลูกชิดนะคะ มีรากบัวด้วย มีพุทราจีน มีถั่วแดง มีวุ้น มีลูกเดือย แล้วก็ราดน้ำไปเลยค่ะกลับมาร้านนี้อีกแล้วนะคะ ฮั่วเซ่งฮง โอ้โห วันนี้เป็นน้ำตกนะคะ ดีงามมาก แล้วก็โหงวก๊วยนะคะ สั่ง2อย่างเลย เป็นที่หนึ่งในใจเลยค่ะ ให้ยกให้เลยค่ะ <laughs> แล้วก็วันนี้เราก็สั่งขนมซอปิ่งไส้มันม่วงด้วยนะคะ แล้ววันนี้ต้องขอตัวก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้KhunminChannelด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ